สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำสตรอเบอรี่เคลือบน้ำตาลกันนะครับ ส่วนผสมง่ายๆก็มีแค่2อย่างเองครับ ก็คือน้ำตาลกับน้ำเปล่าครับ แล้วก็สตรอเบอรี่ น้ำตาลเราจะใช้เป็น 50 กรัมนะครับ ใช้ได้สตรอเบอรี่ลูกขนาดไม่เล็กมาก ประมาณถึง 4-5 ลูกนะครับ น้ำก็จะใช้ประมาณ1/4ของน้ำตาลนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ต้องเอาน้ำตาลใส่ไปในหม้อ แล้วก็เติมด้วยน้ำนะครับ ต่อไปเราก็คนนะครับ คนให้น้ำตาลกับน้ำเข้ากันเลยนะครับ อันนี้เป็นก็สูงมาตรง เราต้องเปิดไฟให้เบาที่สุดนะครับ แล้วก็เริ่มวางไว้นะครับ ตอนนี้เราก็ต้องเอาสตรอเบอรี่มาเสียบไม้นะครับ ระหว่างที่รอน้ำตาลเดือด แล้วก็เตรียมน้ำเย็นไว้ด้วยนะครับ พยายามทำให้เนื้อสตรอเบอรี่รอบๆแห้งนะครับ มันจะได้ติดกับน้ำตาลดี โอเค เมื่อน้ำตาลเริ่มเป็นฟองเดือด เราต้องลองเอาช้อนนะครับ ตักน้ำตาลขึ้นมาแล้วหยอดไปในน้ำเย็นดูนะครับ ว่ามันกลายเป็นเส้นๆหรือเปล่า ถ้ามันกลายเป็นเส้นๆตาม ถ้ามันกลายเป็นเส้นๆแล้วให้เอาสตรอเบอรี่ลงได้เลยครับ เพราะน้ำตาลพร้อมแล้ว โอเค เอาลงเลย ถ่ายตรง พอเอาลงแล้วปั๊บ เอาจุ่มน้ำเย็นต่อนะครับ เพื่อให้น้ำตาลแข็งตัวเคลือบสตรอเบอรี่ไว้ ออกไป ทำแบบนี้ทุกลูกเลยนะครับ ก็จะได้กลายเป็นสตรอเบอรี่เคลือบน้ำตาลนะครับ แล้วก็วางไว้ในจานเลย แต่ตอนนี้อย่าเพิ่งกินนะคะ เพราะว่าสตรอเบอรี่มันจะร้อนๆ ส่วนน้ำตาลที่เหลือ เราจะไปเอา กระดาษไขมาเพื่อทำ lollipop ต่อก็ได้นะครับ หยุดน้ำตาลละลายที่เหลือจากสตรอเบอรี่นะครับ เราก็เทลงกระดาษไขเลย จะได้เหลือไว้ทำ lollipop ต่อได้นะครับ โอเค แล้วก็เอาไม้วางเลย โอเค